เพื่อนๆกำลังอยากรู้อยู่ไหมครับว่าที่เขาเรียกว่าอาการบวมน้ำหรืออยู่ดีๆน้ำหนักก็ดีดขึ้นและตัวบวมนั้นมันเกิดจากอะไร อาการมันเป็นยังไง มันหมายความว่าเราอ้วนขึ้นหรือเปล่า และเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะกินอาหารควบคุมแคลอรี่และใช้ชีวิตปกติ แต่พอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า หน้าเราอาจจะบวม ตัวบวม และน้ำหนักก็อาจจะดีดขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมได้ ซึ่งอาการบวมน้ำหรือว่า water retention นี้อาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดและเป็นกังวลได้ เพราะเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เราควรทำยังไงให้มันบวมน้อยลงเร็วๆ และเวลาใส่ชุดแล้ว เราก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจด้วย เป็นต้น สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal dot com และวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าทำไมผู้หญิงถึงมีอาการบวมน้ำบ่อยๆ และเราจะมีวิธีแก้ปัญหาอาการบวมน้ำนี้ได้ยังไงบ้าง จะมีอะไรบ้างตามไปเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นนะครับ อาการบวมน้ำหรือว่า water retention ก็คือภาวะที่ร่างกายเราไม่สามารถรักษาระดับของเหลว หรือน้ำในร่างกายให้อยู่ในระดับปกติได้ เช่นถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนโลหิต การทำงานของระบบน้ำเหลือง การทำงานของไตและหัวใจด้วย ร่างกายเราก็จะบวมน้ำได้ง่ายและบ่อยขึ้น แต่สำหรับผู้หญิงที่มีสุขภาพดีทั่วไป ส่วนใหญ่นะครับ อาการบวมน้ำจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในแต่ละเดือน และอาหารที่เรากินมากกว่า เช่นรู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมีรอบเดือนผู้หญิงจะมีอาการบวมน้ำจนน้ำหนักดีดเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมได้เป็นเรื่องปกติ เพราะฮอร์โมนเพศหญิงจะแปรปรวนนั่นเอง ทีนี้คำถามต่อมาคือการไดเอทและการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายเราบวมน้ำได้ไหม คำตอบก็คือได้เหมือนกันครับ เพราะการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายเราเกิดความเครียด หรือระดับฮอร์โมนเครียดที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลจะมีระดับสูงขึ้น และยิ่งเราไดเอทหรือว่ากินน้อยๆนานต่อเนื่อง และโหมออกกำลังกายหนักๆ โดยไม่มีวันพักด้วย ร่างกายเรายิ่งอาจจะเสี่ยงที่จะมีอาการบวมน้ำได้ง่าย และบ่อยเหมือนกัน ประเด็นสำคัญก็คืออาการบวมน้ำที่ทำให้เราตัวบวมหน้าบวมน้ำหนักขึ้น หรือเหมือนว่าเราอ้วนขึ้นนี้จะเกิดขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น และมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราอ้วนขึ้น Calorie Deficit ไม่ work เราลดไขมันไม่ได้ หรือร่างกายเรากำลังโยโย่อยู่ ดังนั้นแทนที่เราจะไปกังวลหรือว่าเครียดกับอาการบวมน้ำ เราควรหันมาโฟกัสที่การควบคุมอาหารให้เหมาะสมกับเป้าหมาย และการออกกำลังกายตามตารางให้ต่อเนื่องดีกว่า เพราะรู้ไหมครับว่าถึงแม้ว่าตัวเราจะใหญ่ขึ้น และใส่เสื้อผ้าแล้วอึดอัดก็ตาม การสร้างกล้ามเนื้อและการลดไขมันก็ยังจะเกิดขึ้นอยู่ ถึงแม้ว่าอาการบวมน้ำจะยังมีอยู่ก็ตาม ต่อมานี่คือ เจ็ด วิธีแก้ไขอาการบวมน้ำที่เราควรเริ่มทำครับหนึ่งก็คือเราควรเริ่มเข้าใจร่างกายตัวเอง และไม่เครียดกับอาการบวมน้ำ เพราะแค่การทำงานและการใช้ชีวิตก็จะมีส่วนทำให้ร่างกายเราเกิดความเครียดอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะไปเครียดกับอาการบวมน้ำเพิ่มที่จะเกิดขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆดีกว่า นอกจากนี้เราก็ไม่ควรที่จะโหมออกกำลังกายหนักขึ้น เพื่อให้เหงื่อออกเยอะๆ และเพื่อให้ร่างกายหายบวมน้ำเร็วๆ เพราะนี่อาจจะทำให้เราเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ และร่างกายยิ่งอาจจะมีระดับฮอร์โมนเครียดมากขึ้น จนสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันไม่ได้ด้วยนั่นเอง สอง ก็คือเริ่มฝึกหายใจเข้าออกลึกๆทุกวัน หรือนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ ห้าถึงสิบ นาทีเพราะโดยทั่วไปนะครับ ระหว่างวันเราจะไม่ได้สังเกตการหายใจของเราเท่าไหร่ และเราจะหายใจเข้าออกแบบสั้นๆ หรือไม่ลึกพอ ดังนั้นเราควรเริ่มฝึกหายใจเข้าออกให้ลึกที่สุด และค่อยๆปล่อยลมหายใจออกให้หมด ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งด้วยดีกว่า สิ่งสำคัญต่อมาก็คือการมีสติและการอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งการนั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดและถ้าเราอยากจะผ่อนคลายมากขึ้น เราก็อาจจะไปนวดประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อลดความเครียดก็ได้เหมือนกันครับ สาม ก็คือเดินหรือเพิ่มจำนวนก้าวในหนึ่งวันให้มากขึ้น เพราะการเดินจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายที่เบา ไม่เพิ่มความเครียดให้กับร่างกาย และเราจะรู้สึกอยากจะทำทุกวันด้วย คำแนะนำก็คือเราควรพยายามเดินให้ได้ไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าพัน ก้าว หรือเดินครั้งละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีทุกวัน จนเป็นนิสัยดีกว่า และรู้ไหมครับว่าระหว่างที่เรากำลังเดิน ร่างกายเราจะมีการหมุนเวียนของเลือดดีขึ้น และสมองจะได้รับออกซิเจนมากขึ้นด้วย ซึ่งนี่จะช่วยเราคิดอะไรออกได้เยอะขึ้น หาทางออกเจอ และมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับ สี่ ก็คือควรมี diet break ที่เหมาะสม เพราะการที่เรากินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ หรือมี calorie deficit ต่อเนื่องนานเกินไป อาจจะทำให้ร่างกายเราเกิดความเครียดได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่เรามีช่วงเวลาที่กินอาหารมากขึ้น หรือกินให้เท่ากับอัตราการเผาผลาญ หรือค่า maintenance โดยเฉพาะการกินคาร์โบไฮเดรตเพิ่มมากขึ้น อาจจะช่วยลดความเครียดที่เกิดจากการ diet และช่วยร่างกายเราขับน้ำออกจากร่างกายได้มากและเร็วขึ้นด้วย ห้า ก็คือเริ่ม track น้ำหนักและสัดส่วนทุกอาทิตย์ เหตุผลที่เราควรเริ่มดูและบันทึกทั้งน้ำหนักตัวและสัดส่วนในแต่ละอาทิตย์ไปพร้อมกัน แล้วเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันตอนสิ้นเดือน เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งเดือน ซึ่งนี่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าลดความอ้วนไม่ได้ และกินอาหารน้อยลงจนร่างกายเครียดมากกว่าเดิม ดังนั้นคำแนะนำก็คือเราควรเริ่มจดวันที่ประจำเดือนมาวันแรก เพราะ หนึ่ง เราต้องการรู้ว่าประจำเดือนมาตรงหรือเปล่า ไม่เร็วเกินไป และไม่เกิน สามสิบห้า วัน สอง เราจะเอาน้ำหนักตัวที่ชั่งวันแรกที่ประจำเดือนมาไปเปรียบเทียบกับน้ำหนักตัวที่ชั่งในวันแรกที่ประจำเดือนมาของเดือนถัดไป สาม ถ้าเปรียบเทียบน้ำหนักตัวระหว่าง สอง เดือนแล้ว น้ำหนักเรามีเพิ่มมากขึ้น เราควรปรับอาหารลง แต่ถ้าน้ำหนักลดลงได้ดีตามเป้าหมาย เราก็ไม่ควรปรับเปลี่ยนอะไรเลย นั่นเองครับ หก ก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งอาจจะทำให้ร่างกายเราบวมน้ำได้ เพราะถ้าเรา diet แบบ ketogenic diet หรือกินอาหารแบบ low carb diet ที่พร่องแป้งมาก่อน ในช่วงแรกๆนะครับ ร่างกายเราจะเริ่มขับน้ำไปเยอะกว่าปกติ จนน้ำหนักลดลงไป ซึ่งนี่จะเรียกว่า water weight ทีนี้ถ้าวันหนึ่งเรากลับมากินคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นกว่าตอนทำ low carb น้ำหนักก็อาจจะดีดกลับขึ้นมาได้ นั่นเป็นเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม จะมีน้ำอยู่ด้วยประมาณ สามถึงสี่ กรัม แต่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเราอ้วนขึ้น แค่ร่างกายเรามีน้ำในร่างกายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอง เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดขึ้น ถ้าเราเคยกินคีโตที่กิน carb แค่วันละ ห้าสิบ กรัมมาก่อน แล้วเปลี่ยนมากิน carb วันละ หนึ่งร้อย กรัม ร่างกายเราก็จะมีน้ำมากขึ้น สี่ร้อย กรัมทันทีเป็นต้น เจ็ด ก็คืออาหารเสริมครีเอทีน อาจจะทำให้ร่างกายเราบวมน้ำได้ อาหารเสริมครีเอทีนนะครับ จะมีส่วนช่วยให้เรามีแรงในการออกกำลังกายมากขึ้น และมีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นจริง แต่ครีเอทีนก็อาจจะทำให้ร่างกายเราบวมน้ำได้มากขึ้นกว่าปกติเหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่เราเริ่มกินอาหารเสริมนี้ เพราะครีเอทีนจะไปอยู่ตามกล้ามเนื้อ และดึงน้ำเข้าไปที่กล้ามเนื้อด้วยนั่นเอง แต่ข่าวดีก็คืออาหารเสริมครีเอทีนโมโนไฮเดรตจะเป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัย และไม่ทำให้เราอ้วน และพอเรากินอาหารเสริมครีเอทีนไปสักพัก ร่างกายเราก็จะเริ่มปรับตัวได้ในที่สุดนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าสำหรับผู้หญิงเราอาจจะมีอาการบวมน้ำได้ง่ายมากๆ และน้ำหนักก็อาจจะดีดเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมด้วย นั่นเป็นเพราะว่าร่างกายเราจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนทุกเดือนอยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีสาเหตุอื่นๆที่อาจจะทำให้ร่างกายเรามีอาการบวมน้ำมากขึ้น โดยเฉพาะ หนึ่ง การกินอาหารและการออกกำลังกายที่จะทำให้ร่างกายเรามีความเครียดมากขึ้น สอง ก็คือระดับฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายเรามีอาการบวมน้ำได้เหมือนกัน สาม ก็คือปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง และสีอาหารเสริมที่เรากินโดยเฉพาะครีเอทีนที่จะดึงน้ำไปไว้ที่มวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเป็นต้นครับ ดังนั้นเราควรเริ่มมีสติและเรียนรู้สาเหตุที่ทำให้ร่างกายเรามีอาการบวมน้ำดีกว่า ก่อนที่จะตัดสินใจไปกินน้อยๆ หรือโหมออกกำลังกายหนักๆ เพื่อแก้ปัญหาอาการบวมน้ำ เพราะจะว่าไปแล้วนะครับ อาการบวมน้ำนี้จะเกิดขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น และมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราอ้วนขึ้นเลยนั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อนๆมีวิธีจัดการกับอาการบวมน้ำยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการไดเอทและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ